สวัสดีครับผมที่นี่แท็กซี่เจริญนครนะครับรับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถแท็กซี่ครบวงจรนะครับ พี่ๆที่ขับแท็กซี่คิดจะซื้อจะขายจะ turn มีปลดป้ายจะมาเปลี่ยนแลก turn จบครบที่นี่ที่เดียวนะครับ วันนี้ มีรถมือสองเข้ามาอีกหนึ่งคันพี่ๆที่ ชมรีวิวอยู่สอบถามมาว่ามีรถปี 2019 ไหมเหลือวิ่งประมาณ 8 ปีไหมอยากได้รถ เขียวเหลืองสภาพสวยๆใหม่ๆสดๆนะฮะวันนี้มีมาหนึ่งคันผมไปเอามาเมื่อกี้นะฮะจากโกดังเดี๋ยววันนี้ผมจะรีวิวให้พี่ๆที่หารถปีนี้ชมกันนะฮะ ว่าถูกใจกันหรือเปล่า ถ้าถูกใจก็เข้ามาจอง เป็นเจ้าของกันได้ครับโอเคครับเดี๋ยวมาชมกันครับผม สวัสดีครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวทะเบียน1มค5262ครับรถปี 2019 เดี๋ยววิ่ง 8 ปี 1 เดือนนะที่พี่ๆขับแท็กซี่รีวิวกัน คอมเมนต์กันมานะฮะว่าให้หารถปีใหม่เข้ามาหน่อยเดี๋ยวจะเข้ามาจองนะฮะ วันนี้เดี๋ยวมา ชม รอบคันคันนี้กันก่อนอื่นก็ ของเราเนี่ยจะซื้อจะขายจะ turn จะแลกเปลี่ยน ทุกอย่างนะครับมาที่นี่ได้เลยจบครบทีเดียวนี่ฮะรถลูกค้าที่ รอปล่อยนะฮะอันนี้3คัน รถสวยๆปีใหม่ๆอย่างเงี้ยครับที่หากันเพราะว่าเขาเน้นเรื่องสภาพรถ รถปีใหม่ใช้มาน้อยก็ออกไปมันก็สบายใจ รอปล่อยครับ เดี๋ยวมาชมคันที่ผมไปขับมาจาก โกดังเก็บรถวันนี้นะฮะ1มค5262นี่ก็จะเป็นรถ เขียวเหลืองแท้เลยนะครับรถใช้มือเดียว จากเจ้าของเดิม คันนี้รถยังใหม่อยู่ครับสภาพภายในเบาะเดิมจากโรงงานไม่ขาดไม่ยุบไม่ย้วยนะฮะ ไม่อยู่ที่ วิ่งมาแค่60,000นะครับ 64,000 กิโล นี่ครับรถเขียวเหลือง รถเขียวเหลืองแท้ไมล์ก็จะน้อยประมาณนี้
ใช่ไหมที่ฉัน
ตัวนี้จะเป็น NGV หัวฉีดนะครับNGV หัวฉีดสภาพยังใหม่ทุกอย่างครับ รถไม่มีชนหนักครับรถใหม่ๆอย่างนี้สภาพยังโอเคสวยงามอยู่ครับ พวกเบ้าโช้คพวกแชสซียังใหม่อยู่แบตลูกใหม่ ทุกอย่างก็ยังโอเคอยู่ครับเพราะว่าสภาพมันใช้มาน้อย ซื้อรถรุ่นนี้ปีนี้ไปก็ สบายใจได้ รถมันยังใช้มาน้อยสภาพสวยอยู่ ทุกอย่างก็ยังโอเคครับโช้คเชือกอะไรทุกอย่างยังใหม่อยู่ มาร์กเดิมจากโรงงานยังอยู่นะครับ
ไหมที่ฉันจะยังรักเธอ
ภายในไม่เบาะไม่ขาดไม่ยุบไม่ย้วยทุกอย่างโดยรวม สวยงามหมดทุกอย่าง
มีความหวัง คงไม่เปลี่ยนไป ไม่ว่านาน
ตะเข็บหลังนะฮะ ยังสวยอยู่แล้วก็ อ่างหลังก็นะฮะยังเดิมหมดทุกอย่างนะครับ อย่างว่ารถเพิ่งใช้มาปี นิดๆเอง ยังไม่ถึงปีด้วยซ้ำไปใช้มาแค่10 เดือนเอง เป็น 1.6 G NGV นะครับถ้าพี่ๆที่หา NGV อยู่แล้วก็หารถปีใหม่อยู่ อยากได้รถที่สภาพเพิ่งใช้มาน้อย ออกไปแล้วไม่ต้องกังวลซ่อมนะฮะ ก็เข้ามาคันนี้ได้เลยเป็นเขียวเหลืองแท้มือเดียวด้วย นะ ตัวนี้ทางผมจะเปิดเงินดาวไว้อยู่ที่ 45,000 บาทนะครับ ดาวเริ่มต้นที่ 45,000 บาทโดยใช้คนค้ำ1คนที่ทำงาน มีรายได้รับสุทธิ 15,000 บาท จะเป็นอาชีพยามรปภแม่บ้านใครก็ได้ที่มีสลิปเงินเดือนนะฮะ ถ้าไม่มีสลิปเงินเดือนแต่เงินเข้าบัญชีทุกเดือนก็ใช้วิธีขอใบรับรองเงินเดือนกับ statement 6 เดือนย้อนหลังนะครับ หรือจะเป็นเจ้าบ้านที่ทำงานอยู่ในกรุงเทพปริมณฑลเนี้ยจะเป็นประกอบอาชีพส่วนตัวก็ค้ำได้ ผ่อนอยู่ที่72 งวดงวดละ 17,740 บาท72 งวดนะครับ 17,740 บาทเฉลี่ยหาต่อวันวันละ590 บาท หรือพี่ๆที่หาคนค้ำไม่ได้นะฮะคันนี้จะดาวอยู่ที่ 70,000 ผ่อน72 งวดอยู่ที่ 17,105 บาทนะครับเฉลี่ยหาต่อวันวันละ570 บาทที่นี่ผ่อนเป็นรายเดือนนะครับผม ซื้อรถที่นี่ก็จะได้1เป็นผู้ครอบครองรถนะครับในสำเนาบริษัทเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์2ได้รถเขียวเหลืองไปใช้ ค่าใช้จ่ายในการ ปลดป้ายหรือว่า ผ่อนหมดแล้วโอนกลับมาเนี่ยเขียวเหลืองผ่อนหมดโอนกลับมาเป็นเจ้าของถือกรรมสิทธิ์เนี่ยเสียค่าโอนแค่ 1,200 ปลดป้ายไม่เกิน 4,000 ครับถ้าเราใช้จนตลอดอายุการวิ่งของเขาแล้ว ผ่อนเป็นรายเดือนผ่อนเป็นรายเดือนนี่ข้อดีของมันก็คือ คนเราหาขับหาเงินนะมันจะไม่ได้ หาได้ดีทุกวันมันก็จะมีวันหาได้มากได้น้อยเนาะแต่ว่าผ่อนถ้าเป็นรายเดือนแล้วก็จะเฉลี่ยได้ แล้วก็บริษัทให้ผ่อนได้ถึง72งวดก็6ปี มันก็อยู่ที่ 17,000 นะฮะโฉมใหม่ขนาดนี้ ผ่อนเดือนละ 17,000 หาวันละ500กว่าบาทนี่มันพอไปได้อยู่แล้วแหละ แล้วเราสภาพรถเราไม่ต้องกังวลด้วยออกไปก็ไม่ต้องขับไปซ่อมไปเพราะรถปีมันยังใหม่อยู่ แล้วก็ตอนนี้ก็ฝากด้วยนะฮะถ้าเกิดว่าจะคิดจะซื้อจะขายแล้วก็รับซื้อราคาสูงนะครับ มีรถปลดป้ายจะมาเทิร์นก็เข้ามาได้นะครับ มาที่นี่จบครบทุกนี้จบครบทุกอย่างครับ ที่นี่มาได้เลย เป็นอันนี้อีกก็4คัน4คันนี้ก็รอปล่อยฮะ วันจันทร์นี้ก็ปล่อยอีก2คัน รอทาง checker เขาวิ่งงานรายงานผลนั่นแหละครับ รถสวยๆเขียวเหลืองสภาพเกรดเอ ก็เหมือนเดิมนะครับร้านเราจะตั้งอยู่ตรงข้ามถนนเจริญนครซอย54ติดถนนใหญ่ ซอย54นะครับอยู่เยื้องๆกับซอย54ติดถนนใหญ่ เปิดจันทร์ถึงเสาร์แล้วนะครับ เปิด5 โมง 8 โมงครึ่งถึง5 โมงเย็น ฝากพวกพี่ๆที่หารถแท็กซี่ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่ายังไม่มีงบดาวน์หรือว่าอยากได้รถแท็กซี่ก็เข้าไปศึกษาก่อนนะครับก่อนจะออกรถแท็กซี่คันหนึ่งว่าเราจะออกรถแบบไหนดี เข้าไปชมคลิปวิดีโอในช่องทาง YouTube นะฮะ กดคำตรงคำว่าค้นหาแล้วว่าพิมพ์คำว่าแท็กซี่มือสองฮะก็จะเจอผมรีวิวไว้ก็สามารถกดติดตามกดรูปกระดิ่งได้นะฮะ เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเวลาผมมีรถใหม่ๆเข้ามานะฮะบางทีหารถอยู่เงี้ยมีรถเข้ามาผมรีวิวปั๊บมันก็จะเด้งเตือนพี่ทันทีก็จะได้เข้าก็จะเห็นรถก่อนแล้วก็เข้ามาได้จองรถสวยๆก่อนนะฮะ ฝากกดตรงรูปกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ แล้วอีกช่องทางหนึ่งก็คือเพจ Facebook นะครับ ซื้อขายรถแท็กซี่ป้ายแดงและมือสองเจริญนครนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ถ้าพี่ๆสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามเกี่ยวกับการออกรถแท็กซี่ได้นะครับผมบอกได้ทุกเรื่องเลย เบอร์โทรก็ 098-478-4468 ID Line MENA มีนา012นะครับ add ไลน์เข้ามาคุยได้ถ้าอยากมีความรู้ว่าจะออกรถแท็กซี่ต้องมีใบขับขี่ก่อนไหม ซื้อรถอะไรดีผ่อนเป็นรายเดือนยังไง มีข้อสงสัยบางคนน่ะบางคนที่เช่าขับก็ยังไม่รู้เรื่องการเช่าซื้อหรือว่า บางคนที่เพิ่งจะหารถหรือว่าเพิ่งเปลี่ยนอาชีพเนี้ยยังไม่รู้อยากจะออกเนี่ย ชมคลิปผมหลายๆคลิปที่ผม รีวิวไว้เนี่ยก็จะมีความรู้เข้ามาเบื้องต้นเวลาเลือกซื้อรถมันก็ จะได้มีความรู้ในการตัดสินใจนะครับผมจะได้เลือก ช่องทางดีๆสำหรับตัวเองได้ ถ้า มีความรู้นิดหนึ่ง ออกรถเราก็เลือกหรือว่าศึกษาก่อน โอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม